เมื่อเร็วๆนี้กระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศจีนเผยว่า จีนได้ก่อสร้างระบบอุตสาหกรรม AI ที่สมบูรณ์แล้ว ขนาดกำลังคำนวณติดอันดับต้นๆของโลก กระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศจีนเผยว่า จีนได้ก่อสร้างคลังข้อมูลข่าวสารทางอุตสาหกรรมของอุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกล้า อุตสาหกรรมถ่านหิน เป็นต้น อีกทั้งสร้างโมเดลขนาดใหญ่ที่มีความสามารถในการแข่งขันสำหรับการใช้งานทั่วไปหรือเชิงอุตสาหกรรมเฉพาะด้าน การพัฒนาวิธีการคำนวณของ AI นั้นเป็นไปตาม 2 ทิศทางหลักคือ โมเดลขนาดใหญ่ทั่วไปกับโมเดลขนาดใหญ่เฉพาะทาง โดยโมเดลขนาดใหญ่ทั่วไปเช่น ChatGPT ของ OpenAI และ Gemini ของ DeepMind
模型能力建设和细分场景应用快速推进，
นายเซี่ยเส้าเฟิงวิศวกรใหญ่กระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศจีน
在用的算力中心机架总规模超过900万标准机架，
กล่าวว่าเทคโนโลยีโมเดล
每秒能完成280 百亿亿次浮点的运算。
AI ขนาดใหญ่ ประสบกับความคืบหน้าใหม่ ความจุของโมเดลและสถานการณ์ประยุกต์ใช้งานมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ตู้แร็คขนาดมาตรฐานของศูนย์การคำนวณมีกว่า 9 ล้านตู้ ยอดกำลังคำนวณอยู่ที่ 280 เอ็กซาฟลอป